เดินออกกำลังกายดีกว่า
สวัสดีทุกคนครับวันนี้ครับเออมาอยู่กันกับการกินมาม่าจานใหญ่ครับ กับการที่เราเออกินจานเล็กไปนะทุกคน โอเคเอาละทุกคนวันนี้ครับ มันไม่มีอะไรเลยทุกคน โอเคเอาละผมจะมากินมาม่าต้มยำอีกแล้วนะทุกคนอันนี้จะเป็นจานใหญ่นะดูดิ โอเคเอาละทุกคน มาเริ่มกินเลย let's go เดี๋ยวมันจะมันร้อนว่ะ ไม่เป็นไรทุกคนมา รสชาติแซ่บนะทุกคน มันอร่อย แบบรสชาติต้มยำกุ้งอ่ะของแท้ ฮัลโหล โอเคครับทุกคนโอเคเราเราจะมากินกันเลยเดี๋ยวกู อืมอร่อยมากทุกคน โอเคละ เยอะ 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 อืมอร่อยมากเลยทุกคน ไปซื้อได้นะทุกคนมันเป็นแบบ ไซส์ใหม่นะทุกคนเอ้ยไม่น่าจะไซส์ใหม่มันนานแล้วมั้ง ไซส์ big นะทุกคน อืม โอเคละ โอเคทุกคน โอเคละ โอ้โหดูดิดูในกล้องดิ จานโคตรใหญ่ จานใหญ่อยู่ทุกคนนะมันก็ได้นะแต่เมื่อก่อนผมกินจานเล็กนะทุกคน โอเคละ นะครับเออใครที่ดูช่องผมนะผมอาจจะแบบไม่ได้ถ่ายคลิปบ่อยนะทุกคน คือแบบ ไม่รู้อะ ไม่ค่อยได้ถ่ายนะทุกคน อืม อร่อยมากเลยทุกคน อร่อยมาก อันอันอันนี้ผมผมไม่ได้ซื้อนะเนี่ย ของใครเหรอ อันนี้อันนี้ผมไม่ได้จ่ายนะอันนี้ผมไม่ได้จ่ายนะ อันนี้แบบมาม่าแบบ ผมไม่ได้จ่ายนะทุกคน อืม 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 เป็นไรเนี่ย ไม่รู้นะทุกคน เดี๋ยวมาทุกคนโอเคละ ปุ๊บโอเคละทุกคนผมมาละ เราจะมา ไม่ อืม เงียบ ตึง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  ตึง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  ตึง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 เนี่ย แม่บอกอู้สวัสดีครับผมมากินมาม่านะครับอุ้ยอร่อยมากเลยครับผมแนะนำครับกินมากเลยนะครับ โอเคทุกคน เราจะมากินต่อเลยทุกคน ดูดิ ยังอีกเยอะเลยอ่ะ อืม ไม่เลย ไม่รู้นะทุกคน มีมีมีกุ้งเลยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย ใช่เนื้อกุ้งไหมทุกคน นี่นี่นี่สีส้มเนี่ย มันเล็กมากเลย โคตรเล็กอ่ะ อุ้ยเมื่อกี้เกือบ โอเคแล้วทุกคน เดี๋ยวคำสุดท้ายนะทุกคน โอเค ขอจบคลิปแค่นี้ครับเดี๋ยวขอไปกินต่อสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปนะครับ วันนี้ครับ